ค่ะ อันนี้แหละค่ะ สมุนไพรที่ว่ายายสนทำมาจากยอดคริสต์มาสนะคะ อันนี้เป็นยอดคริสต์มาสเขาจะไม่มียอดแล้วค่ะ ตอนนี้มันจะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ยอดคริสต์มาสยอดไม้ทุกอย่างเขาจะผลิขึ้นมา แล้วยายสนก็ไปเก็บ เดี๋ยวยายสนจะเอาภาพแปะให้ดูนะคะเด้อว่าเก็บตอนไหน อันนี้ยายสนดองได้เดือนกว่าแล้วค่ะ อันนี้น้ำตาลแดง น้ำตาลทรายแดงที่ว่าเขายังไม่ได้ขัดขาวนะคะ กับยอดคริสต์มาส ถามว่ายายสนเอามาทำอะไร นี่แหละค่ะยายสนดองเอาไว้เดือนกว่า แล้วก็มากองเอาแต่น้ำเขาละค่ะ กองเอาแต่น้ำเขาแล้วทีนี้ มันก็เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งนี่แหละค่ะ ตอนนี้คนเขาจับเอาไว้ให้ยายสนอยู่นี่ ก็คนฟินที่นี่แหละค่ะ พายายสนทำยายสนถึงรู้จักทำกินเนาะค่ะเนาะมันก็คือว่ามันก็terveellinen tämä.
Juu.
Saa puhua. <laughs> Tämä terveellinen on saa kuusin kertaa.
Kyllä. Kyllä.
Vaikka laittaa pakkasin.
Justi.
นี่ ก็คนที่นี่เขาพาทำกินค่ะ อันนี้ยายสนจะผสมกับน้ำอุ่นหรือว่าใส่กับชาด้วยค่ะยายสนไม่ชอบดื่มพวกชาพวกอะไรยายสนก็ เพราะว่ายายสนจะดื่มน้ำอุ่นตลอดค่ะ ถ้ายายสนดื่มน้ำเย็นยายสนจะเจ็บคอแล้วก็จะไม่สบาย เพราะว่ายายสนเป็นภูมิแพ้เนาะค่ะยายสนก็เลยทำตัวนี้กิน ไหนๆเราก็กินน้ำอุ่นแล้วค่ะ ก่อนนอนค่ะ ก่อนนอนก็อุ๊ยเสียงมันหยดหนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำอุ่นค่ะ พี่ๆน้องๆว่ามันได้ประโยชน์แบบไหนเนาะค่ะ ก็ให้เลือดหมุนเวียนดีนอนหลับดีนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเรากินแอลกอฮอล์ไม่ได้ เพราะว่ายายสนเคยไปหาหมอหมอบอกว่าให้ดื่มแอลกอฮอล์ฝาเดียวนะคะ ฝาของขวดแล้วก็ผสมกับน้ำแล้วก็ดื่มก่อนนอน เลือดจะได้หมุนเวียนดี แต่ทีนี้กระเพาะอาหารของเรามันไม่ถูกกับอย่างกันนั้นเนาะค่ะ พวกแอลกอฮอล์แต่ทีนี้ยายสนเลยมาดื่มตัวนี้แทน แต่ถามว่าตัวนี้มีแอลกอฮอล์ไหม มันก็มีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแรงอัดอากาศของเขามันเป็นฟองฟุดขึ้นมา มันก็คล้ายๆแอลกอฮอล์แต่มันก็ไม่ถึงกับเยอะนะคะ มันก็เลยเป็นยาเนาะค่ะเนาะ จะว่าเป็นยาก็ไม่ใช่เนาะค่ะเนาะก็เป็นเขาเรียกอะไร สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ทำจากยอดคริสต์มาสอย่าไปเก็บผิดเด้อพี่น้องไม่ใช่ยอดสนเด้อ ยอดสนนั่นก็อีกอย่างหนึ่งมาสนออะไร อะไรโป้ยไม่แว่ดินซะ กู้สีปูยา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 มันตุ
Juu.
เซเอริกเซ
Kyllä. Kyllä.
ต้นแม่นตุแม่นตุก็คือว่าต้นสนเด้อค่ะไม่อันนี้ไม่ใช่ต้นสนเด้ออันนี้ต้นคริสต์มาสค่ะ ยอดคริสต์มาสที่ว่าเขา ผลิออกมาในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นแหละค่ะ อันนี้น้ำตาลแดง ไม่ถึงกิโลค่ะยายสนใส่ไม่ถึงกิโล เพราะว่ากระปุกของเราตอนแรกที่เราใส่เด้อค่ะ กระปุกนี้มันจะเต็มเปี้ยเลยนะคะ อัดแน่นเต็มเปี้ยแล้วมันก็ยุบลงมาค่ะ มันก็เลยได้แค่นี้ยายสนไม่ทำเยอะ อันนี้ก็ทีละช้อนชานี่เราไม่ใช่ว่าจะกินทุกวันนะคะ สมัยก่อนยายสนทำหลายหลายโหลเลยพี่น้อง แล้วก็เอาแจกเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านก็ชอบ เราจะเอาไปให้เขาในช่วงคริสต์มาสเป็นของขวัญคริสต์มาสอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นแหละค่ะทำไมยายสนถึงรู้จักทำดื่มทำกิน เพราะว่า เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงค่ะ เพื่อนบ้านที่ หลังสีเหลืองที่พี่ๆน้องๆเคยเข้ามาดูคลิปที่เห็นเนาะค่ะเนาะเขาจะทำตัวนี้ค่ะ เขาจะทำเป็นตัวนี้ตัวนี้คืออะไรค่ะ อันนี้ก็ยอดคริสต์มาสเหมือนกัน แต่ทีนี้เขาจะมาเคี่ยวกับน้ำตาลนี่แหละค่ะ ไฟอ่อนๆ4 ชั่วโมงค่ะ ไฟอ่อนๆ4 ชั่วโมง แล้วเขาเอามากินตอนไหน ทาขนมปังค่ะ ขนมปังปิ้ง ขนมปังแผ่นของเรานั่นแหละค่ะเขาเอาเข้าไปปิ้ง พอปิ้งเสร็จแล้วเขาก็เอาอันนี้แหละค่ะ มาทาขนมปัง อร่อยค่ะ หอมด้วย เพราะว่าใบคริสต์มาสมันจะมีกลิ่นนะคะกลิ่นของเขาจะหอมด้วยค่ะ พี่ๆน้องๆก็ลองไปทำกินดูค่ะ อันไหนมีวิตามินมีประโยชน์กินไปเถอะค่ะ พี่ๆน้องๆ อันนี้ แต่ถ้าคนไหนแพ้เด้อเป็นเบาหวานก็อย่ากินเด้อพี่น้อง ระมัดระวังด้วยถ้าเป็นเบาหวานเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลเด้อจะบอกให้ <laughs> มันเป็นน้ำตาลก็อย่าไปกิน แล้วทีนี้คนไหนแพ้เด้อค่ะ ก็อย่ากินค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยค่ะ เยสวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เยสวนด้วยนะคะ เดี๋ยวเยสวนจะเอารูปที่ว่าเยสวนถ่ายเอาไว้ที่ว่า ตอนที่ว่าเยสนทำในขวดโหลนะคะ ว่าเราใส่เป็นชั้นๆแบบไหน เดี๋ยวเยสนจะเอารูปแปะไว้ให้ค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ แล้วก็ช่วงใบคริสต์มาสเขาออกมา แต่เขียวแล้วไม่ได้นะคะ ใบ ออกเขียวๆเราจับดูลื่นๆ อันนั้นเราจะไม่มาดองแล้วมันจะไม่ออกค่ะ น้ำยามันจะไม่ออก มันจะเป็นยางยืดไปเลยค่ะ มันจะเป็นเมือกไปเลย มันจะไม่เป็นสมุนไพรแบบนี้ค่ะ มันไม่ออกมาแบบนี้นะคะ ต้องเอาใบที่ว่านุ่มๆอ่อนๆด้วยค่ะ ถ้าว่าจับดูใบลื่นๆอย่าเอาด้วยค่ะ ปีนี้ก็ผ่านแล้วค่ะ ขอรอปีหน้าฤดูหน้าเนาะค่ะ ฤดูใบไม้ผลิฤดูหน้าเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวค่อยทำปีนี้ก็ผ่านไปแล้วค่ะพี่ๆน้องๆ ค่ะยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกรัก ทุกไลค์ทุก love ทุกๆกำลังใจค่ะ ที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ Heippa บ๊ายบาย Kuusen kertaa tämä. Heippa.